สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันตอนค่ำครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเอาต่อครับ มาแขวนครับผม ถ้าทีมงานอยู่ครับ จักหน่อยลุยกันครับผมท่านผู้ชม
ครับผม
ทีมงานมาแล้วครับ
ครับครับครับผมครับ
การเบชแนลครับ
สวัสดีครับ
การเบ
โอ้ย เพื่อที่เลี้ยวเวียกเลี้ยวงาน
กับพานต้นครับผม
เพื่อที่อันนั้นเนาะมันก็คำแน่เลยพี่น้องเอ้ย
ครับลุยกันเลยครับผมนะครับ ไปเอาห้างใหญ่ก่อนครับผมท่านผู้ชม กลับมาหอดแล้วครับ ครับผมท่านผู้ชม
แถวอยู่ทางไหน
ไปเอามันอยู่ทางผม
ทางหกหกบ่ บอก
ไปกับบ่บ่เห็นหัวทางต่อวันโทรศัพท์ก็ได้
เห็นแล้ว ต้น
ผ่านต้นกำลังขึ้นครับผม
ขึ้นไปอยู่ที่งามึง ขึ้นไปงามึงจับ
กำลังอุดครับผมท่านผู้ชม
ทำนั่นละ
ได้ยินเสียงแม่
บ่ทันได้นั่น
ผมกำลังอุด แม่กำลังพึงพังพึงพังครับผมท่านผู้ชม ยังไงก็รอลุ้นมาครับ ห้างใหญ่เติบครับผม ห้างงามๆครับผม
โอ้ยออกมาได้เฉยโอ้มันกัดออกมา โอ้บ่ได้ดอกต้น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 บ่ได้ต้น
โอ้ห้างแตกครับ
บ่แม่นแตกมันมันมีมันมีหูอีกหูหนึ่งบ่ได้ต้นออกมามันติดแหละ
นี่หูหนึ่ง
นี่ว่าจะมอง
นี่
มึง
คือมองมองบวมสำเร็จ
เอายากขนาดครับผมท่านผู้ชม ฮะ อันเนี้ย เอาอยู่เอาอยู่ เอายากขนาดครับผมท่านผู้ชม ห้างแตกเอายากครับผม ให้แต่สมบูรณ์อยู่ครับ ครับ ใส่ผ่านต้น ครับ ห้างซ้ำหัวนี่ครับผมท่านผู้ชม สมบูรณ์อยู่ครับแต่ไม่ให้แตกครับผม ไปการครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งห้างหน่อยต่อครับผม ห้างที่สองครับผมท่านผู้ชม ห้างที่สองครับ
ขึ้นได้ก็
กำลังจัดการเอาครับผมท่านผู้ชม ผ่านต้นกำลังขึ้น ไปตัดครับ
อยู่ตองแห้งที่
ฮะอยู่ตรงห่างเลย
ครับรอลุ้นรอชมครับผม จับบันไดให้เพื่อนครับให้ผ่านเบครับ ครับผมห้างที่สองครับผมท่านผู้ชม
พุ่งอยู่เสร็จละ
ใหญ่กว่ากำปั้นอยู่ครับ งามครับผม
ใช้กรรไกรไปเขาแล้วมาดู
อืมฮะ
เอาไปยังเกะกะ
รอชมตอนไปแขนเลยครับผมท่านผู้ชม
ตัดปีมัน
มันใจไรได้กับกัดไก่มันใส่งาน
ครับผมท่านผู้ชมกำลังมัดครับผม มัดทางหน่อยก่อนครับผมท่านผู้ชม
จับมันทุกเท่าใด
ครับ
ทำบุกเลย
ห้างแตกครับ อู้เนี่ยเต็มที่ไปครับต้องว่างยาไหมครับผมห้าง ว่างยาครับผมท่านผู้ชม
ฮะเอา
ห้างไง
เก็บเข้าไป หัว กูกูตำหนึ่งนี่เอาเก็บแมวมา ฮะ แมวมานี่
ห้างหน่อยเสร็จสิ้นแล้วครับ
เก็บมาเก็บมา
เก็บไปเก็บได้คือกันแหละสรุปเขาอย่าง
เออแล้ว
อืม
เหลือแต่ห้างไงครับ
ถอนลงไป อืมเอา
กำลังเก็บแม่ใส่ครับ
นี่ได้ห้าง อย่าไปใส่เด้อ
ลูกไม่ใช่ดอก
เอา ให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่นี่
งาม ใหญ่เติบอยู่ซ้ำซ้ำห้างเขาเปรียมาอยู่คนอยู่
อืม จะพากันตีกันเด้อ
เอากับนักแก้วนะเนาะ
อืม ตัวนี้คือสิบ่อยากขึ้นนะนี่
ห้างนี้ห้างที่ ที่หกเลยเนาะที่ผลสี่ เงื่อนนักแก้วสี่เงื่อนพันเบียมาสองครับผมท่านผู้ชม
อืม สู้ไหม
ยังบ่ทันได้เอามาอีกอยู่ครับหลายห้างอยู่ครับ
เบิดแล้วบ่เนี่ยมัน
วันนั้นผมสิอัปเดตให้เบิ่งแล้วครับ ว่าห้างใหญ่ส่ำใดอยู่เรือนน้าแก้วก็ได้ครับผมท่านผู้ชม
มัดถึง
จ้ะ
มัดลงมาอีกมันถือสองอันเออเกี่ยวเขาเลยนะ
ฮะ ให้มันถือสองอัน หัดนิ้วโป้ฉันนำได้บ่ทุกพี่
อืม แค่แค่ลวดตัวนี้ออก
เอาของมานี่ บอกคนนำแหน่เด้อล่ะ <laughs> ยางมาต่ำ
ทำปรับห้องเอียงเลย
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
โอ้งามเลยครับสุดยอด
นี่ยัง
ไม่อีก
โอ้ยตกใจ
ตกใจ
โอ้ย โอ้ย
มีการตกใจ
มันก็ออกมาได้นะผู้หูจกป่องเลย
อืม
โอ้ย
สำ
โอ้มันมันสิกัดห้างแล้วมันสิขยายเนาะ
ไผ
เอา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 อย่าเว่า
แม่นบ่ลูกพี่
แม่นะ
นี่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 เห็นบอกหูจกป่องเลยนี่
โอ้ทางบน
มันค่างาใหม่มันสิมันสิอันโอบงาใหม่ล่ะมันเลยกัดออก
ยามัน อืม กัดออกเลยสิแต่งใหม่
อ๋อ
กัดออกที่โอบงาใหม่อ้อมมาพี่
โอ้จังสีนี่เอง
พานเบได้ ห้องจักเทื่อพานเบ
เขาบอกต่อต่อแต่ห้องเองเนี่ยมันสิเศร้า
เคยบ่ได้ไข่บันไดเด้อ
บ่ได้ใครครับผมแต่เป็นผมเนี่ยว้ายบ่ได้มาน้ำเพิ่นดอกครับ
ได้เลยกันไกลมาดู
บ่ได้เอามา ตายหายหมุนบ่เอามา
ครับผม ท่านผู้ชม
ตายไปที่
เรียบร้อยเบิดแล้วครับ ครับห้างหน่อยกำลังไต่ออกมาครับผมท่านผู้ชม
เนี่ยไฟมัน
เรียบร้อยแล้วครับ สมบูรณ์แบบครับผมท่านผู้ชม
เอา
วันนี้ผม
อย่าเหยียบขี้เด้อ
จารย์หลอดพาลุยพานเบชาแนล กับ
ครับผม ครับ
กับพานต้นก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเลยเด้อครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ